สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รายการชั่วโมงทำกินประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับดิฉันลุงทิพย์โชตินภาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวของเศรษฐกิจในอาเซียนนั้นยังเป็นที่น่าจับตาค่ะ เนื่องจากว่าอาเซียนถือว่าเป็นตลาดขนาดใหญ่นะคะ ขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีความท้าทายหลายประการด้วยกันติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
สองปีห้าเดือนเป็นความท้าทายที่ สิบ ประเทศสมาชิกอาเซียนยังคงต้องเผชิญและร่วมมือกัน เพื่อให้การรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจเกิดประโยชน์แก่ทุกฝ่ายอย่างแท้จริง เป้าหมายสำคัญของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี คือการรวมเป็นตลาดที่มีฐานการผลิตเดียว ซึ่งย่อมตามมาด้วยการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน และแรงงานอย่างเสรี อาเซียนเป็นตลาดที่ทั้งโลกกำลังจับตามอง ด้วยที่ตั้งซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ เต็มไปด้วยแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ และประชากร หกร้อย ล้านคน แต่สิ่งหนึ่งที่จะมองข้ามไม่ได้ คือความแตกต่างทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมของ สิบ ประเทศสมาชิก นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเห็นว่า ความเชื่อมโยงนี้จะกลายเป็นแรงกดดันให้การกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศต่างๆในอาเซียนเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
เพราะว่าระดับการพัฒนา ของในอาเซียนเมื่อเทียบกับยุโรปเนี่ยมันต่างกัน ใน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 อาเซียนมันเหมือนจะแข่งกันในที แต่ในยุโรปมันส่วนใหญ่มันเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วมัน เยอรมันฝรั่งเศส อิตาลีพวกนี้เป็นตัวที่ เป็นตัวขับเคลื่อนในการยกระดับมาตรฐานร่วมกัน อี ยู Directive อะไรพวกนี้แต่เรากลายเป็นว่าต่างคนต่างทำ หลัง สองพันสิบห้า แม้จะภาษีจะเป็นศูนย์นะครับ ผมว่ามาตรการที่ไม่ใช่ภาษีกฎเกณฑ์กติกาของแต่ละประเทศกฎหมายภายในประเทศเนี่ย domestic regulation เนี่ย จะเข้มขึ้นในการปกป้องธุรกิจของแต่ละประเทศอาเซียน
นักวิชาการระบุว่ารัฐบาลไทยต้องเร่งแก้ไขหรือวางแผนรับมือล่วงหน้าเพื่อป้องกันนักลงทุนไทยจากการเสียเปรียบประเทศคู่ค้าร่วมภูมิภาค เพราะขณะนี้การกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีได้เกิดขึ้นแล้ว เช่นในอุตสาหกรรมอาหารและเกษตร
การกีดกันทางการค้านอกจากภาษีแล้วก็มีพวก non tariff barrier นะคะซึ่งตัวนี้แหละคือถ้าใครเร็วใครช้าเนี่ยจะเป็นตัวนี้ที่เป็นตัวแข่งขันกัน อย่างเช่นเห็นชัดๆตอนนี้ทางด้านเวียดนามก็ เพราะฉะนั้นการแข่งในยุคหน้า จะต้องแข่งกันเรื่อง barrier ว่าเราจะต้องเคลียร์ยังไงแล้วเราจะต้องมีวิธีต่อรองยังไง
นักธุรกิจที่มีประสบการณ์ลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านคาดหวังว่า แม้โอกาสที่จะเกิดขึ้นหลังการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจจะน่าดึงดูดใจเพียงใด ในแง่ปฏิบัติ ช่องว่างความแตกต่างในระดับการพัฒนาของแต่ละประเทศยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ โดยเฉพาะประเด็นการโยกย้ายของแรงงานภายในอาเซียน
คือเราเรามองว่า เอ อี ซี เนี่ยเป็นการเปิดในเรื่องของการค้านะครับ เราหวังว่าจะมีในเรื่องของการหมุนเวียนในเรื่องของเงินทุนในเรื่องของการค้ามากขึ้น แต่ในเรื่องของแรงงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าแรงงานทั้งวิชาชีพ อย่างเช่น พยาบาลอย่างเช่นนายแพทย์ต่างๆเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยระดับระดับความต้องการเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงผมว่าถึงเปิดมาเองเนี่ยในเรื่องของมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ยังไม่ทำให้สามารถมีการเคลื่อนเคลื่อนในเรื่องของ การหมุนของแรงงานได้อย่างดีทีเดียวนะครับเพราะว่ายังมียังมีอุปสรรคอยู่นะ
นักวิชาการแนะว่าการกีดกันทางการค้าสามารถแก้ไขได้หากผู้นำของประเทศต่างๆในอาเซียนร่วมมือกันอย่างจริงจัง
ในข้อตกลงเนี่ยจะบอกว่าจะต้องลดเลิกการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีไม่ใช่ภาษีนะ นะในข้อตกลง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละประเทศก็มีวาระของตัวเอง อยู่ขึ้นมาอยู่ดี เพราะนั้นก็เอ๊ะอย่างนี้ เอ ซี มันก็ไม่มีประโยชน์ มันมีประโยชน์เพียงแต่ว่าผู้นำของสิบประเทศจะต้องมานั่งคุยกันว่าคุณจะต้องลด ต้องคุยกันขณะนี้มันยังไม่เป็นขนาดนั้น
ขณะที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบในเร็ววัน ทั้งสหรัฐที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้น ยุโรปที่ปัญหากรีซยังไม่จบ และยังถูกซ้ำเติมด้วยสเปน ล่าสุดจีนที่เศรษฐกิจเคยเติบโตแบบก้าวกระโดด กลับส่งสัญญาณชะลอตัวในโค้งสุดท้ายของปี อาเซียนจึงเป็นความหวังและความท้าทายในเวลา สองปีห้าเดือน